สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้นะครับผมจะมาตอบคำถามที่หลายๆคนเนี่ย inbox เข้ามาถามกันเยอะมาก ทั้งใน Facebook แล้วก็ Instagram เลยนะฮะ ว่าหลังๆเนี่ยทำไมผมแบบดูหน้าเด็กลงดูหน้าใสขึ้นไปทำอะไรมาใช้ครีมอะไร คือต้องบอกก่อนนะครับทุกคนว่าด้วยอาชีพของผมเนี่ยเวลาต้องออกไปอัดรายการข้างนอก สมัยที่ยังไม่ work from home เนี่ยนะครับไปสตูเนี่ยโอ้โห เจอไฟเยอะมากครับที่มันสาดเข้ามาในหน้าไม่ใช่แค่ สิบ ยี่สิบ นาทีนะครับแต่เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยคือมันนานมากหรือแม้แต่เวลาที่เราออกไปซื้อของซื้อของเจอแสงต่างๆนานาเนี่ยนะครับไอแสงพวกนี้แหละบอกเลยว่ามันอันตรายมากๆนะฮะทำให้หน้าเราเนี่ยหน้าแห้ง มีริ้วรอย มีความเหี่ยวย่นด้วย แล้วถ้าเกิดถามว่าผมเนี่ยเคยลองใช้ครีมไหมก็ต้องบอกว่าเคยแน่นอนนะครับราคาถูกก็เคยใช้ ราคาแพงก็เคยใช้ เห็นผลบ้าง ไม่เห็นผลบ้างนะฮะมันก็แล้วแต่ที่ล่าสุดเนี่ยผมได้ตัวช่วยตัวใหม่เลยนะฮะเป็นการบำรุงจากภายใน คือมันเปล่งปลั่งออกมาจากข้างในเลยทุกคน นี่เลยนะครับผมเลือก Somin Vita ครับ ที่บอกเลยนะว่าเขาขึ้นชื่อนะครับในเรื่องของความหน้าใสหน้าเด็กนะครับลดอายุผิว แล้วก็ทำให้ผิวเนี่ยดูสุขภาพดีด้วย แล้วคือต้องบอกว่าจริงๆ ผมทานมา สอง กระปุกแล้วนะครับ แล้วก็มีการสังเกตตัวเองนะว่าเฮ้ยมันดีขึ้นยังไงบ้าง คือผิวเนี่ยมันลื่น ผิวไม่แห้งนะฮะแล้วก็ดูอิ่มน้ำคือสมัยก่อนเวลาไปแต่งหน้ากับช่างแต่งหน้าเนี่ยเขาจะบอกแล้วโอ้โหน้ำอุ่นทำไมหน้าแห้งอย่างนี้แต่งหน้าไม่ติดเลยนู่นนี่เยอะแยะ ตอนนี้ไม่แห้งแล้วนะครับและที่สำคัญนะครับผมรู้สึกว่าผิวเนี่ยมันสุขภาพดีขึ้น รูขุมขนกระชับนะครับ ดูนี่เห็นไหมผิวแบบเนียน รูขุมขนมันจะกระชับขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะฮะคือรู้สึกโอเคจริงๆฮะและที่ผมเลือกทาน Somin Vita นะครับเพราะว่ามันเป็นวิตามินผิวนำเข้ามาจากเกาหลีแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะฮะและนี่ดูเลยเขามีการการันตีด้วยนะฮะเห็นไหมจากซัมซุงบอกเลยนะครับว่าดีต่อสุขภาพไม่เป็นอันตรายแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับงั้นใครที่อยากจะมีสุขภาพผิวที่ดีนะฮะมีผิวหน้าเรียบเนียนแบบนี้อวบอิ่มน้ำนะครับลองเลย Somin Vita สามร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นทานได้แบบยาวๆเลยเลยครับ